สวัสดีครับ วันนี้มาชมอีกหนึ่งคลิปนะครับ ทุเรียนนะครับ วันนี้อัปเดตเข้าเดือนที่ 5 นะ เห็นไหมครับ โอเคนะ อันนี้หน้าฝนเนาะ ดูนะครับ อันนี้เข้าเดือนที่ 5 ต้นนี้ถือว่างาม วันนี้ก็เพิ่งจะมาตัดหญ้านะครับ แต่ไม่ได้ตัดทั้งหมดนะครับ ตัดไม่ไหว ทีนี้ผมจะพาไปดูเป็นบางต้น เมื่อกี้ต้นแรก อันนี้ต้นที่ 2นะครับ เมื่อวานผมพ่นยาไปแล้ว ก็10 วันครั้งหนึ่ง 15 วันครั้งหนึ่งแล้วแต่เนาะ เหมือนยาที่ผมเคยบอกว่าผมใช้แบบไหนนะครับ ดู ก็ถือว่าแตกยอดดีสวยงามนะ เนี่ยเดือนที่ 5 แล้ว ก็เดี๋ยวดูได้ดูสัก 4-5 ต้น <coughs> มันก็มีทั้งต้นที่งามแล้วก็ต้นไม่งามเนาะ นี่ทุเรียนเดือนที่ 5 ครับ โคนต้นนี่ผมก็ แหวกหญ้าออกครับ ให้มันโล่งๆหน้าฝน เพราะถ้าน้ำแฉะมาก ก็ไม่ดี ให้โคนมันโล่งๆเอาไว้ครับ หน้าฝน ถือว่าสวยงามนะ นี่ครับทุเรียน 5 เดือน ฉีดยาไปแล้วเมื่อวาน ฝนตกก็จังหวะพอดีเลยใส่ปุ๋ย ปกติผมจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะ อินทรีย์เคมี 633 แต่เมื่อวานผมได้ใส่สูตรเสมอไปครับ 15 15 15 ลองสลับดู อันนี้ที่ต้นเหลืองเมื่อคลิปที่แล้ว อันนี้ดีขึ้นครับ เหลืองน้อยลงมันเหมือนมันสลัดใบเก่าทิ้งไปด้วย แล้วมันก็มีใบใหม่ขึ้นมา มันก็เลย เริ่มดีขึ้น ต้นนี้ก็เหมือนกัน คลิปที่แล้ว ที่ใบเหลืองที่ผมลงให้ดูเมื่อคลิปที่แล้ว ตอนนี้สวยเลย ไอใบเก่าๆนะครับ มันร่วงลงหมดแล้ว มันสลัดทิ้งไปละ ก็เหลือแต่ใบใหม่ที่เกิดขึ้น ต้นนี้ก็ ที่ใบเหลืองทั้งต้นครับ สลัดใบเก่าทิ้งหมดแล้ว ตอนนี้ก็มีการ 1 เดือนผ่านมา ใส่ปุ๋ยแล้วเมื่อวาน ตัวนี้จะมีใบเก่าขึ้นมาแทนใบ ใบใหม่ขึ้นมาแทนใบเก่าที่มันเหลืองที่มันหมดสภาพไป มันก็เลยดูสดชื่น วันนี้เอาสแลนออกนะครับ เอาไว้ห่างๆให้มันโดนแดดแล้ว เริ่มเอาสแลนออก แต่ก็ยังไม่เอาออกหมด อันนี้ก็ต้นที่เหลืองครั้งที่แล้ว ดีแล้วนะ เริ่มสวยแล้ว มียอด แมลงไม่ค่อยมีกวนครับ เพราะว่าผมฉีดยา ของผมใช้ เมทาไลเซียมบิวเรีย ผสมไตรโคเดอร์มา ใส่สารจับใบเข้าไปอีก นี่ครับ ทุเรียน5 เดือน ดินยังชื้นอยู่เมื่อวาน วันนี้หน้าฝนเนาะ แต่การใส่ปุ๋ย เคมีของผมเนี่ย ผมโรยรอบๆต้นนะครับเนี่ย รอบๆตรงนี้ แล้วก็อาจจะมีข้างในเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆ ใส่เมื่อวาน ละลายหมดละ ฝนตกพรำๆ แล้วก็ต้นนี้จากคลิปที่แล้วไม่มียอดไม่มีใบเลยนะ มันแตกขึ้นมานะครับ เดือนหนึ่งเนี่ย แตกขึ้นมาใหม่เป็นใบเล็กๆ แต่ก็ถือว่ายังไม่สมบูรณ์ต้นนี้ ต้นนี้ยังไม่สวย ต้นนี้ถือว่าดีขึ้นมากเลย นี่ที่เหลืองๆครั้งที่แล้ว สวยงาม ผมถือว่าไปได้นะ อยู่ที่การดูแลรักษาครับ ถึงแม้ว่า ดินของเรามันจะ ไม่ได้ดีเหมือนดินทางจันทร์ทางระยองทางใต้ แต่ถ้าเราบำรุงดินสักหน่อยมันก็ดี แต่มันก็ต้องดูกันยาวๆอ่ะ ว่ามันจะเป็นยังไง ทุเรียนเข้าเดือนที่5ปลูกต้นคู่นะครับเนี่ยห่างหน่อยเอ้ยถี่หน่อย ปลูกเผื่อตาย อย่างที่ผม แจ้งไว้ตั้งแต่คลิปแรก ผมปลูกถี่เพราะผมปลูกเผื่อตาย พอตอนแรกก็ไม่รู้ว่ามันจะตายสักเท่าไหร่ แต่ผ่านมาถึงตอนนี้ผมว่ามันก็ พอไปได้นะ เนี่ยครับ มันก็เริ่มแตกยอดใบเก่าที่มันเหลืองๆครั้งที่แล้วมันก็ สลัดทิ้งไปละ โอเค ดูโดยรวมนะครับ โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ